นิยายเสียงเรื่องรักวุ่นวายของนายอาซา อี พี ที่สาม ยายประกุดแต่ง ขอบคุณภาพจาก Google อาซาและเกียร์ คุยเรื่องส่วนตัวกันสักพัก อาซาเลยทักเกียร์ไปว่า โอ้โห นี่นายเป็นถึงลูกเจ้าสัวเหรอเนี่ย ไม่อยากก็รู้นะเนี่ย เห็นงกขนาดนี้ เกียร์เลยบอกว่า แหม ก็ไม่ใช่เงินเราเปล่า เงินพ่อเราต่างหาก นายก็ไม่ต้องมา พูดประชดเราเลย ไปเถอะไปกินข้าวเถอะ ป่านเนี้ยซิดนงนี่รอแย่แล้ว เกียร์และอาซา ก็ลงมากินข้าว วันถัดมา เกียร์บอกอาซาว่า เออ วันเนี้ยไม่ได้กลับด้วยนะ พอดีมีรับน้องน่ะ อาซาเลยถามว่า นี่มันก็จะกลางเทอมอยู่แล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอไอ้กิจกรรมรับน้องอะไรนั่นน่ะ เกียร์เลยบอกว่า เฮ้อน่า แหมก็สานสัมพันธ์พี่น้องน่ะ เนี่ย เป็นถึงทวดรหัสเลยนะจะบอกให้ อาซาได้ยินถึงกับหัวเราะ เป็นแค่ปู่ก็พอมั้ง แหม สถาปนาตัวเองเป็นทวดเลยนะ เกียร์บอกว่า เธอน่า เธอน่า เผื่อตอนเย็นมีกินเลี้ยงกันต่อ เดี๋ยวถ้าว่างๆ นายค่อยมารับแล้วกัน อาซาพยักหน้าให้ เกียร์ก็มาที่คณะ วันนี้เขาเจอกับเพื่อน มียงและมีพอด ยงกับพอดเลยทักว่า แหม เดี๋ยวนี้เพื่อนมีแฟนแล้ว แหม มีหนุ่มหน้าตาดีจากวิศวะมาส่งทุกวันเลยนะ เกียร์เลยบอกว่า อิจฉาละสิ แหมไอ้ยงก็มีแฟนหมอปะวะ ไม่ต้องมาพูดมากหรอก เรื่องวันก่อนน่ะ พากันไปลุยน่ะ เป็นไงมั่งล่ะ ยงเลยบอกว่า แหม ก็ด่าไอ้วาลินเปิงไปเหมือนกันแหละ ริอาจอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อน่ะสิ ไม่งั้นนะ คงไม่มาวอแวอะไรกับพวกเราขนาดนี้หรอก เกียร์เลยบอกว่า แหม ยายคนนี้มันร้าย เนี่ย เคยเป็นแฟนเก่าของเพื่อนแฟนเราด้วย พอดเกาหัวแล้วบอกว่า เออ ความสัมพันธ์แม่งยุ่งเหยิงเนาะ แฟนเก่าของเพื่อน ของเพื่อนแฟนมึงด้วย เฮ้ย งงว่ะ เอาเถอะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคนอื่นหรอก แล้วตอนเย็นอ่ะ เราจะไปร้านไหนกันดีล่ะ เกียร์เลยบอกว่า อืม ก็ไปที่ทีผับละกัน ยงได้ยินก็พยักหน้า เออเออเออ นี่แต่ว่ากูพาวารินไปด้วยได้ไหม เกียร์เลยบอกว่า เออ มึงจะพาไปก็พาไป เผื่อกูจะชวนอาซาไปด้วย เอ๊ะนั่น น้องมันมาแล้ว สักพักก็มีรุ่นน้องเดินมาหาเขา รุ่นน้องก็ทักว่า สวัสดีครับพี่เกียร์ พี่ยง พี่พอด พอดเลยบอกว่า แหม น้องอาเดลนี่ น่ารักจังเลย พี่บอกแล้วให้ไปสมัครเดือน ก็ไม่เป็น อาเดลบอกว่า ไม่หรอกครับ ผมอาย มีคนหน้าตาดีกว่าผมตั้งเยอะ เออ ผมซื้อขนมมาฝากพวกพี่ๆด้วยนะ นี่สำหรับพี่เกียร์โดยเฉพาะเลยครับ อาเดลยิ้มและส่งขนมให้เกียร์ จนยงแซวว่า แหม ไม่ต้องมาทำตาหวานเชื่อมใส่เพื่อนพี่เลย เพื่อนพี่น่ะมีผัวแล้ว เกียร์ได้ยินแบบนั้นก็ตีเพื่อน และบอกกับอาเดลว่าไม่ต้องไปฟังมันหรอก ขอบใจมากนะสำหรับขนม เออ ตอนเย็นน่ะ อย่าลืมล่ะ พวกเรามีเลี้ยงกัน พวกอาเดลพยักหน้า แล้วบอกว่าได้ครับ เดี๋ยวตอนเย็น อืม ผมขอติดรถไปกับพวกพี่ได้ไหมอ่ะ ผมไม่ได้เอารถมา อาเดลบอก เกียร์เลยบอกว่าได้สิ พี่ก็ติดรถไปกับไอ้ยงมันเหมือนกัน เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ พอกลุ่มเด็กๆเดินไปแล้ว ยงก็หันมาคุยกับเกียร์ มึงนี่เสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะเว้ย กูดูแล้วอ่ะ ไอ้น้องเดลนั่นน่ะ มันต้องชอบมึงแน่ๆเลย พอดเลยบอกว่า กูก็ว่าใช่ แม่งอะไรจะฟุกขนาดนั้นวะ เนี่ย แห้งเหี่ยวกันมาตั้งสี่ห้าปี ดูสิ พอมึงมีแฟนปุ๊บ แหม เหมือนมีคนอื่นจะมาชอบอีก เกียร์เลยบอกว่า พวกมึงก็ น้องมันก็คงแค่มองมองไปอย่างนั้นมั้ง ไม่ได้คิดอะไรหรอก เออ ไปเถอะ เดี๋ยวไปเรียนกัน เดี๋ยวตอนเย็นไปสนุกให้เต็มที่เลย พอตกเย็น ทั้งหมดก็มาที่ทีผับ ยงก็พาแฟนมาด้วย ส่วนพอที่ไม่มีแฟนก็นั่งแหงวแล้วคุยกับเด็กๆ ยงเลยถามเกียร์ว่า เออ แล้วเมื่อไหร่แฟนมึงจะมาล่ะ เกียร์เลยบอกว่าเดี๋ยวอีกสักพัก พวกอาซามันก็มาแหละ มันก็พาเพื่อนมันมาด้วย มันไม่ยอมฉายเดี่ยวหรอกไอ้พวกเนี้ย ยงเลยบอกว่า อืม ก็ดีเหมือนกัน วารินจะได้มีเพื่อน เพราะว่าเพื่อนของวารินก็มีแฟนอยู่ในกลุ่มเพื่อนแฟนมึงอยู่หรือไม่ใช่หรอ พอสเลยบอกว่า เออ ความสัมพันธ์ซับซ้อนนะพวกมึงเนี่ย เอาเถอะเอาเถอะ รีบกินรีบกิน สักพัก อาเดลก็ถือแก้วเดินมาหาเกียร์ เขาชวนเกียร์คุย พี่เกียร์ครับ ชนแก้วกับผมหน่อยสิ เกียร์ปฏิเสธแล้วบอกว่า ไม่ได้หรอก พี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ พี่แพ้น่ะ ยงก็เลยบอกว่าใช่ อย่าไปให้มันดื่มเลย ไม่ดีหรอก อ่ะ กินน้ำส้มนี่ ตอนเนี้ยเป็นนายเอกนี่ เกียร์ได้ยินแบบนั้น ก็ขว้างถั่วใส่เพื่อน แล้วบอกว่าไม่ต้องแซวเลย อเดลก็พยายามชวนเกียร์คุย แต่เขาก็ไม่ได้คันคะยั้นคะยอให้เกียร์ดื่มเหล้า สักพักกลุ่มของอาซาก็มา อาซาที่มองหาเกียร์เจอแล้ว เขาเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นั่งคุยกับเกียร์อยู่ เขาก็รีบเดินมา เขาเดินมาแล้วเขาก็คล้องคอเกียร์แล้วถามว่า รอนานไหมที่รัก เกียร์หันไปมองอาซา คิดในใจ ไอ้นี่มันมาแปลกเว้ย อยู่ดีๆ มาเรียกที่ลงที่รัก แต่ว่าเขาก็ยังยิ้มตอบ เนี่ยนั่งรอตั้งนานแล้ว พวกนายมัวทำอะไรกันอยู่ เอาเนี่ยจองโต๊ะข้างๆไว้ให้แล้ว จะนั่งด้วยกันไหมล่ะ อาซาบอกว่า นั่งสิ ทำไมจะไม่นั่ง เดี๋ยวคนอื่น ก็มายุ่งวุ่นวายกับแฟนเราหรอก อาซาก็หันไปมองหน้าอาเดล อาเดลที่ได้ยินอาซาพูดแบบนั้น เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเดินหนีไป อาซาเลยบอกเกียร์ว่า นี่ไอเด็กคนนั้นน่ะ มันมาวุ่นวายอะไรด้วยล่ะ เกียร์เลยบอกว่าแหม มันก็เด็กในคณะปะวะ เนี่ยพวกเฟรชชี่ปีหนึ่งน่ะ มันไม่อะไรหรอก อย่าคิดมากเลย มามามา กินเนี่ยเดี๋ยวชงให้ อาซาเลยบอกว่า เออ แล้วมึงไม่กินเหรอเกียร์ เกียร์เลยบอกว่า เมื่อกี้ยังเรียกกูว่าที่รักอยู่เลย เนี่ย ตอนเนี้ย พอไม่มีใครสนใจกูละ ขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ เกียร์เลยตอบกลับไปว่าไม่กินหรอก กินน้ำส้มนี่แหละ จะเป็นนางเอก อาซาเลยบอกว่า เออ ก็ดี วันเนี้ยขอเมาเต็มที่ละกัน ยังไงมึงก็ขับรถละกันนะ เกียร์พยักหน้าแล้วบอกว่า เออ เมาได้แต่อย่าเรื้อนละกัน ขี้เกียจแบกกลับบ้าน หลังจากนั้นอีกหลายวัน อเดลก็คอยมาตามตอแยเกียร์ จนยงและพอดบอกว่า เฮ้ เด็กคนนี้นี่มันชักยังไงนะ ก็บอกไปแล้วนี่ว่า ว่าไอ้เกียร์มันมีแฟนแล้ว ยังจะมายุ่งวุ่นวาย คอยตอแยอยู่นั่นแหละ เกียร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าพวกมึงก็อย่าคิดมากดิวะ เด็กมันคงไม่ได้คิดอะไรกับกูหรอก เนี่ยมันมามันก็มาธุระทั้งนั้น ไม่ได้มาเรื่องส่วนตัวสักหน่อย ยงเลยบอกว่า แหมไอ้โลกสวยมองโลกในแง่ดี ระวังเถอะ แฟนมึงอะ รู้เข้าเดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก เกียร์เลยบอกว่า อาซาน่ะ มันเป็นคนมีเหตุผลอยู่ ถึงมันจะโผงผางไปหน่อยก็เถอะ เออ พวกมึงก็อย่าไปเล่าให้มันฟังแล้วกัน เดี๋ยวแม่งคิดมากอีก สักพักอเดลก็มาหาเกียร์เหมือนเดิม พี่เกียร์ครับ ช่วยสอนตรงนี้ช่วยติวให้หน่อยได้ไหม ยงเลยบอกไปว่า เออ มาถามขนาดเนี้ย ทำไมไม่จ้างเป็นการส่วนตัวไปเลยล่ะน้อง อเดลเลยบอกว่า ได้เหรอครับ ถ้าอย่างนั้น พี่เกียร์ว่างไหม ผมจะจ้างให้เป็นติวเตอร์ส่วนตัว พอสเลยบอกว่า พวกพี่พูดประชดไหมล่ะ อ่ะ มีอะไรมาถามพวกพี่ก็ได้นี่ ไม่ต้องถามไอ้เกียร์หรอก เนี่ย มันทั้งจะทำเพจ หาที่ฝึกงาน ไหนจะต้องตามแฟนอีก ไม่มีเวลาหรอก เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหาพี่พอสนี่มา พี่พอสว่าง พี่พอสไม่มีแฟน อเดลเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่อยากรบกวนพวกพี่น่ะ ยงเลยตอบกลับไปว่า ไม่อยากรบกวนพวกพี่ แต่รบกวนไอ้เกียร์ได้นี่นะ อเดลเลยตอบกลับไปว่า แหม ก็ผมอยากให้พี่เกียร์สอนนี่ พี่เกียร์ใจดีกว่าพวกพี่เยอะ ยงและพอได้ยินแบบนั้นก็มองหน้ากัน แหมไอเด็กนี่มันร้าย มันว่าเราว่ะ เกียร์ก็เลยบอกเพื่อนๆว่าเอาเถอะเอาเถอะ แหมจะเถียงอะไรกัน มาจะถามอะไรมาเดี๋ยวพี่รีบสอน พี่จะรีบไปคณะวิศวะ เนี่ย นัดกับอาซามันไว้ เดี๋ยวมันเลิกแล้วไม่เห็นแล้วมันจะโมโหอีก อเดลเลยถามว่า แหม พี่อะเห็นแฟนสำคัญกว่าน้องนะ เกียร์เลยบอกว่า แหมมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แฟนพี่ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งสิ อ่ะ พี่สอนนะ เร็วๆสิ รีบตั้งใจ พอสอนเสร็จ อเดลก็กลับไป พวกเพื่อนๆเลยบอกว่า มึง กูว่าอย่างนี้ ก็ไม่ไหวนะเว้ย น้องมันอะ ถ้ามันล้ำเส้นมากเกินไป มึงก็ต้องบอกน้องเขานะเว้ย เนี่ย มีแฟนแล้วก็อย่ามายุ่งเกาะแกะดิวะ ยงบ่น เกียร์เลยบอกว่า เออเออ เดี๋ยวมันมาครั้งหน้ากูจะบอกมันเองแหละ กูก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจมันปะวะ พอสเลยบอกว่า มึงไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีไอ้บ้า ถ้าเมื่อก่อนมึงไม่มีแฟนก็ว่าไปอย่าง ไอ้เด็กนี่ก็แปลก ตอนมึงยังไม่มีผัว ไม่เห็นจะเข้ามาเกาะแกะวอแว หรือว่ามันคิดไม่ซื่อวะ เกียร์เลยบอกว่า มึงอ่ะ คิดแต่เรื่องร้ายๆ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันคงจะปลื้มกูแหละ เพราะกูก็ทั้งหน้าตาดี แล้วก็มีแฟนหล่อ ยงได้ยินแบบนั้นก็บอกว่า โอ๊ย กูจะอ้วกไอ้หลงตัวเอง นี่ ถ้ามึงดีจริงอ่ะ มึงคงไม่อยู่บนคานมาตั้งนานหรอก แหม เพิ่งขายออก ทำเป็นคุย เนี่ย ที่กูมีแฟนเป็นหมอ กูยังไม่คุยเลย พอได้ยินเพื่อนสองคนพูดเถียงกันไปเถียงกันมาเลยบอกว่า เอาเถอะไอ้พวกคนมีแฟนเห็นใจกูบ้างป่ะ เนี่ยกูอยู่บนคานมาตั้งนานแล้วเนี่ย เกียร์เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวกูติดต่อไอ้แห้วให้ เนี่ยทั้งกลุ่มน่ะก็เหลือแต่ไอ้แห้วคนเดียวที่ไม่มีแฟนน่ะ พอสเลยบอกว่า โอ้ยมึงก็ปล่อยให้กูไปเจอทางดีๆเถอะ เนี่ยไอ้แห้วน่ะ ตัวจี๊ดในคณะเลยนะ กูอยู่ที่เนี่ยกูไม่ได้สนิทกับมันกูยังรู้สรรพคุณรู้กูกิตติศัพท์ของมันเลย ปล่อยกูไปเจอคนดีๆมั้งเถอะ ยงได้ยินถึงกับหัวเราะ แหม ก็เห็นคุณพอสบ่นว่าอยากมีแฟน เพื่อนจะแนะนำให้มึงก็เรื่องมากไม่เอาอีก นี่กูก็ว่าไอ้แห้วมันก็หน้าตาดี หล่อเลยนะมึง แต่ว่ามันอาจจะบ้าๆบวมๆไปบ้าง มึงก็เอามันมาพิจารณามั้งเถอะ พอได้ยินแบบนั้นถึงก็บอกว่า เอาเถอะ เนี่ยกูก็บ้าพอกูอยู่ละ ถ้าเจอไอ้แห้วที่บ้ายิ่งกว่ากูอ่ะ มึงคิดว่าพวกกูจะคุยกันรู้เรื่องหรอ เกียร์หัวเราะแล้วบอกว่า ก็ดีดีวะ คนบ้าๆมาเจอกัน เอาเถอะ เอาเถอะ มึงไม่ชอบคนนี้ เดี๋ยวกูจะมองหาคนที่มึงถูกสเปคให้ก็แล้วกัน มึงชอบแบบไหนล่ะ พอดเลยบอกว่า ไม่รู้สิ กูคิดดูก่อน ถ้ามันจะมา เดี๋ยวมันก็มาเองนั่นแหละ เออเออเออ มึงจะไปหาแฟนมึงก็รีบไปเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอก กูขอนั่งหล่อๆบนคานอย่างนี้แหละ เฮ้ย เผื่อจะมีใครมาสอยกูลงจากคานบ้าง พอดบ่น เกียร์ได้ยินก็ส่ายหน้า เออ กูไปรับอาซาก่อนนะ เนี่ยกูเอารถมันมา เพื่อนๆเลยบอกว่ามึงไปเถอะ ยงก็บอกว่าเดี๋ยวกูก็ต้องไปตามคุมไอ้วาลินเหมือนกันแหละ แม่งยิ่งบ้าๆเอ๋อๆอยู่ เดี๋ยวแม่งไปคุยกับคนอื่น เดี๋ยวก็หาว่าไปให้ความหวังเขาอีก กูไปก่อนนะ ไปแยกย้ายแยกย้าย เกียร์ก็มาหาอาซาที่คณะ อาซาที่เรียนเสร็จแล้วก็นั่งคุยกับอยู่กับเพื่อนๆ อาซาถามเกียร์ว่า เออ ตอนเย็นไปเที่ยวไหนเมีย เกียร์บอกว่าไม่นะ ช่วงเนี้ยเพจก็ไม่ทำแล้ว ยกให้น้องๆมันทำไปแล้ว เนี่ยว่างๆ ก็เรื่องฝึกงานก็ไปคุยกับพี่แคลมาแล้ว ทุกอย่างก็โอเคหมดแล้วล่ะ ช่วงเนี้ยเหลือแต่อ่านหนังสือสอบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ แล้วพวกนายล่ะ อาซาบอกว่างานเยอะมากเลยอะ แต่ดีนะที่พวกเราอะหาที่ฝึกงานกันได้แล้ว นี่ต้องนั่งเร่งทำงานส่งอาจารย์อะ อยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะ เกียร์บอกว่า เออเออเออ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นอะ เดี๋ยวกลับไปหาอะไรมาให้กินไหมล่ะ พวกนายทำงานเลิกดึกเดี๋ยวก็หิวอีก อืม ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไปที่ร้านของเลมอนก็ได้ ไปยืมครัวใช้ก่อน อยากกินอะไรหรือเปล่า อาซาที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับอ้อนเกียร์ แหม เมียใครเนี่ยแสนดีจังเลย ทำกับข้าวก็อร่อย แถมทั้งยังเอาใจเก่ง แฮวได้ยินก็ถึงกับแหวะ เฮ้อ ก็ดีแต่กับมึงคนเดียวเปล่าวะ ทีกับคนอื่นน่ะแม่งด่าจนหัวชา เกียร์จึงหันไปหาแฮว หรือว่ามึงอยากโดนด่าไหมล่ะไอ้แฮว เดี๋ยวถ้ามึงอยู่ดีไม่ว่าดี วันเนี้ยกูสารมดีแล้วนะ อับดุลเลยบอกว่า เอาเอาเอาพวกมึงก็อย่าทะเลาะกัน แหม ไปเถอะไปเกียร์ เดี๋ยวทำกับข้าวทำอะไรมาเผื่อพวกกูด้วยละกัน เดี๋ยวพวกกูจะรีบเร่งทำงาน เนี่ย วันมะรืนน่ะ น้ำโมอ่ะ ชวนไปถ่ายเพจผีอีก พวกมึงอ่ะว่างกันไหมล่ะ พวกเพื่อนๆพยักหน้าแล้วบอกว่า ก็ดีดิ แม่งไม่ได้ไปนานละ เนี่ยคิดถึงบรรยากาศเดิมๆให้เจอผี เกียร์เลยถามอาซาว่า นายก็จะไปด้วยหรอ เราไม่ไปได้ไหม อาซาเลยบอกว่า อืม ไม่ไปก็ได้ แต่ทำไมไม่ลองไปบ้างล่ะ สนุกมากเลยนะจะบอกให้ แม่งเจอผีตัวเป็นๆด้วย เกียร์เลยบอกว่า ไม่อ่ะ ยังทำใจไม่ได้ นายอยากไปนายก็ไปเถอะ พอตกดึก อาซาและเกียร์ก็กลับมาที่บ้านพร้อมกัน เกียร์เลยบอกกับอาซาว่า เออ ช่วงเนี้ย ไอเด็กที่นายเห็นวันนั้นน่ะ ชอบมายุ่งวุ่นวายกับเรามากเลยอะ แต่เราก็พยายามบอกน้องมันแล้วนะเว้ย ว่าเรามีแฟนแล้ว อาซาเลยบอกว่า ดีแล้วล่ะที่บอกมันไป แต่ถ้ามันยังยุ่งมากๆ ก็มาบอกแล้วกัน เดี๋ยวกูไปจัดการเอง เกียร์บอกกับอาซาว่าไปจัดการอะไรของนาย ไม่ใช่ยกพวกไปถล่มน้องมันล่ะ น้องมันยังเด็กอยู่ อาซาเลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ใช้ความรุนแรง ก็แค่จะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องเท่านั้นแหละ ว่าอย่ามายุ่งกับคนมีเจ้าของ เกียร์เลยบอกว่า นี่ก็ไม่ได้หลงตัวเองนะ หรือว่าเราจะมีเสน่ห์ดึงดูด ทำให้แบบว่ารุ่นน้องมาชอบอะไรแบบเนี้ย อาซาได้ยินถึงกับหัวเราะแล้วบอกว่าหลงตัวเองเกินไปป่ะ แหม พอมีแฟนแค่นี้ทำคุยอวดโอ้เลยนะ ไปแล้วอาบน้ำนอนได้แล้ว เกียร์เลยถามว่านายก็อาบก่อนสิ อาซาเลยบอกว่าหรือว่าจะอาบพร้อมกันล่ะ เกียร์เลยบอกเออเออเดี๋ยวอาบก่อนก็ได้ นี่ห้ามไปนั่งบนเตียงเด็ดขาดเลยนะ ตัวเลอะ อาซาเลยบอกว่าเออเออรีบไปเถอะ พอเกียร์เข้าไปในห้องน้ำ อาซาก็ได้นั่งแต่คิดเรื่องที่อเดลมาตามจีบเกียร์ เขาคิดว่าเรื่องเนี้ยมันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่ช่างเถอะ ถ้าอเดลมันมาล้ำเส้นมากเกินไป เขาก็คงต้องจัดการแหละ หลายวันต่อมาก็ถึงวันที่พวกอาซามีนัดกับพวกนโมว่าจะไป ล่าท้าผีที่ป่าช้าเหมือนเดิม เขาก็เลยถามเกียร์ไปว่า เกียร์ไม่ไปด้วยกันจริงๆหรอวะ เนี่ยสนุกมากเลยนะมึง เกียร์เลยบอกว่าไม่ไปอ่ะ นายก็ไปเถอะกับกลุ่มเพื่อนๆน่ะ เดี๋ยวเอาไว้ทำใจได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวชวนพวกไอ้ยงไอ้พอดไปด้วย เออ นี่คืนเนี้ย พวกไอ้ยงอ่ะ มานัดไปดื่มที่ผับที เดี๋ยว นายค่อยแวะไปรับเราแล้วกันนะ เกียร์บอกกับอาซา อาซาเลยบอกว่าได้ แต่ก็อย่าดื่มนะเว้ย แพ้แอลกอฮอล์ไม่ใช่หรอ เกียร์เลยบอกว่าไม่ได้แพ้หรอก แต่พวกไอ้ยงไอ้พอดอ่ะไม่ยอมให้ดื่ม รู้แล้วน่ะ เออ ยังไงก็ถ้ามารับก็โทรมาบอกแล้วกัน ทั้งคู่เลยแยกย้ายกันไป วันนี้ มีพวกเกียร์ ยง พอด และกลุ่มเด็กๆ มาดื่มที่ผับทีเหมือนเดิม แต่วันนี้ยงทะเลาะกับแฟน เลยทำให้ไม่ค่อยได้สนใจเพื่อนเท่าไหร่ ส่วนพอดก็มองหาเผื่อจะมีเนื้อคู่อยู่ในผับบ้าง เกียร์ก็ได้แต่ส่ายหน้า เฮ้ย นี่มันชวนมาดื่ม หรือว่าชวนมาดูชีวิตรักรันทดกันแน่วะ สักพักอเดลก็เข้ามาคุยกับเกียร์ และคะยั้นคะยอให้เกียร์ดื่มเหล้า พี่เกียร์ดื่มหน่อยเถอะ แหมรังเกียจหรือเปล่า ผมอะรู้นะว่าพี่มีแฟนแล้ว ต่อไปผมจะไม่ยุ่งกับพี่ เดี๋ยวแฟนพี่อะจะเข้าใจผิด แต่ว่าพี่ก็ให้เกียรติ ดื่มเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ เกียร์เลยบอกว่า มามามา ดีแล้วล่ะ ต่อไปจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน พี่ก็บอกนายไปตรงๆนะ พี่คิดกับนายได้แค่น้องเท่านั้นแหละ ถ้านายจะคิดอะไรเกินเลยกับพี่อะ อเดลบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ผมเข้าใจว่าพี่มีแฟนแล้ว ผมมาช้าเกินไป อ่ะอ่ะอ่ะชน แล้วอเดลก็คะยั้นคะยอให้เกียร์ดื่มเหล้า เกียร์ก็ดื่มเข้าไปเยอะจนมึน พอยงและวารินง้อกันสำเร็จก็เดินมาที่โต๊ะ ยงเลยตกใจ เฮ้ยอเดล มึงเอาเหล้าให้เกียร์มันดื่มทำไมวะ เกียร์ที่เมาอ้อแอแล้วบอกว่าอะไร กูอยากดื่มกูก็ดื่มแล้วมึงว่าน้องทำไมเอาชน อเดลพยักหน้า แล้วก็รินเหล้าให้กับ เกียร์ต่อ ยงได้แต่ส่ายหน้า แล้วสักพัก พอดก็เดินมายงเลยถามว่ามึงดูสิไอ้เกียร์มันเมาเป็นหมาแล้วน่ะ ทำไงดีวะ พอดเลยตอบกลับไปว่า ใครเป็นคนมอมก็ให้คนนั้นจัดการแล้วกัน เดี๋ยวเราสองคนน่ะ อยู่ไกลๆไอ้เกียร์มันไว้ก็พอละ ยงเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นโทรบอกแฟนมันดีไหมวะ เดี๋ยวแม่งมาเจอสภาพแบบนี้เดี๋ยวก็โกรธกันอีก เดี๋ยวครอบครัวแตกอีก พอสเลยบอกว่า เออ เดี๋ยวอีกหน่อยแฟนมันก็มาแล้วมั้ง เขาไปทำงานกันอยู่นี่ มึงก็อย่าเพิ่งโทรไปกวนมันเลย เดี๋ยวคอยดูดูมันไปเถอะ แต่ว่าทางฝั่งของอาซาที่ทำงานเสร็จ เริ่มเก็บอุปกรณ์แล้ว โซ่ที่มาด้วย ก็บอกกับอาซาว่า อาซาดูนี่สิ มิ้นส่งมาให้ดูอะ วิดีโอที่โซ่เอาให้อาซาดูเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เกียร์กำลังดื่มเหล้าอยู่กับอเดล ซึ่งกำลังเมามาก อาซาที่เห็นแบบนั้นเลยถามไปว่าใครส่งมานะ โซ่เลยบอกว่ามิ้นเป็นคนส่งมา อลาดินที่ได้ยินแบบนั้นเลยบอกว่าแหมอย่าบอกนะว่าแอบไปคุยกับแฟนเก่าอีกนะ โซ่เลยหันกลับไปบอกว่าบ้าไม่ได้คุย เนี่ย มันเป็นไลน์กลุ่ม แต่ไม่รู้ทำไม มิ้นถึง แอดมาบอกเราแบบนี้ เฮ้อน่านี่อยู่ที่ไหนเนี่ย เออ มันแชร์โลมาด้วย ไปไปไป ไปดูกัน อาซาเลยบอกว่าไปแน่นอนแหละ เฮ้ย พวกมึงรีบเก็บของนะ งั้นโซ่อลาดิน ไปด้วยกันว่ะ แม่ง ไม่รู้ว่าป่านเนี้ย ไอ้อเดลอะ มันลากไอ้เกียร์ไปกินหรือยังก็ไม่รู้ โซ่เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้อาลาดินขับละกัน นายอะใจร้อนขนาดนี้อย่าขับรถเลย อาซาบอกว่าให้ใจเย็นได้ยังไงวะ แม่งป่านนี้ไอ้เกียร์มันโดนทำไม่ดีไม่ร้ายไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้ เอาไอ้ดีดมึงจะขับมึงก็ขับ มึงรีบเลยนะ ทั้งสามคนมาถึงที่ผับที อาซาก็พยายามโทรหาเกียร์แต่ว่าโทรไม่ติด เฮ้ยมันทำไมปิดสายปิดเครื่องวะ ไม่รับสายด้วย อาลาดินบอกว่าใจเย็นๆน่ะ รีบไปตามหาเถอะ ไม่แน่กลุ่มเพื่อนมันอาจอยู่ข้างในก็ได้ ทั้งสามเดินเข้ามา ก็เห็นยง แล้วก็พอด แล้วก็แฟนของยงอยู่ โซ่เลยรีบเข้าไปถาม วาลิน วาลินเห็นเกียร์ไหม วาลินบอกว่า อ๋อ เมาน่ะ เอ๊ะ น้องที่คณะ เขาพาไปโรงแรมข้างหลังนู่นน่ะ มีอะไรหรือเปล่า อาสาได้ยินแบบนั้นก็เลยยิ่งโมโหหันไปพูดกับยงว่า นี่ไอ้ยง เพื่อนมึงเมาขนาดนั้นน่ะ มึงปล่อยให้คนอื่นพาเพื่อนมึงไปได้ยังไง ยงเลยบอกว่า เฮ้ย มันก็แค่เมาน่ะ แล้วน้องมันก็แค่พาไปนอนโรงแรมข้างหลัง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง พอดก็บอกว่า ใช่ มึงก็ใจเย็นๆสิ มาอะไรนะเอะอะโวยวายเนี่ย อาซาบอกว่านี่พวกมึงเป็นเพื่อนยังไงวะ ฮะ เพื่อนมึงเมาขนาดนี้แทนที่จะห่วงกันบ้าง นี่ปล่อยให้ไปกับคนอื่น ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย กูโทรหามันก็โทรไม่ติด อลาดินที่เห็นอาซาร้อนใจเลยบอกว่าใจเย็นๆ งั้นเรารีบไปตามหาเถอะ พวกยงและพอดบอกว่าไปไปไปเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน แต่กูอยู่ข้างนอกนะเว้ย อาซาเลยหันไปถามว่านี่พวกมึงห่วงเพื่อนจริงๆไหมเนี่ย ก็กล้ากลัวอะไรกันวะ หรือว่าพวกมึงอะเตรียมกันมา พวกมึงเป็นพวกของไอ้เด็กนั่นหรือเปล่า ยงกับพอดบอกว่าโอ้ยกูไม่ได้เป็นพวกใครทั้งนั้นแหละ ไปเถอะไป มึงอยากเห็นสภาพเมียมึงไม่ใช่เหรอ ทั้งคู่มาที่หลังโรงแรมของผับที แต่ว่าพนักงานไม่ยอมบอกว่าอยู่ห้องไหน พวกอาซาก็เลยต้องหากันเอง ไปพวกเราช่วยกันค้นหา ไม่รู้ว่าไอ้เกียร์มันอยู่ห้องไหน ป่านนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้